มาดู เลขฐานสองอ่ะ เขียนสั้นๆแล้วกันนะว่าฐานสอง โอเคป่ะ อืมเรามาแปลง เลขเดียวกันในระบบฐานสองดีกว่า โดยระบบเลขฐานสองเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับระบบเลขฐานสิบนี่แหละแต่เลขฐานสิบจะมี เลขอยู่สิบหลักคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่เลขฐานสองเนี่ยจะมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้น คือ เลขศูนย์และเลขหนึ่ง นะ โดยเวลาเราจะแปลงเดี๋ยวอาจจะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดในการแปลงเลขฐานสิบมาเป็นฐานสองละกัน โอเคปะ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือ วิธีบ้านๆเลยอะวิธีหารสั้น ทุกคนคงหารกันเป็นนะสมมุติ อ่ะเอาเลขอะไรดีเอา สี่ร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบหกอ่ะนี่คือตัวเลขในระบบเลขฐานสิบ อ่ะ เราอยากจะแปลงให้เป็นฐานสอง อ่ะเราหารสั้นเอา หารฐานสองอ่ะ ตรงเนี้ยสองมันหารลงตัวถูกไหม เราก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยสี่สิบแปด โดยไม่มีเศษถ้าหารเราไม่มีเศษหารลงตัวให้เราใส่ศูนย์ไว้ข้างๆอ่ะ เราก็หารต่ออันนี้ก็หารสองลงตัวเหมือนกันเราจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ใส่ศูนย์ด้วยอย่าลืม เราหารสองอีกรอบนึงอ่ะหารไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีค่าศูนย์ค่าสุดท้ายอ่ะเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลองหารสองดูมันก็ลงตัวอีกแล้วอ่ะได้หกสิบสอง ใส่ค่าเป็นศูนย์เพราะหารลงตัว หารสองอีก อืม ได้สามสิบเอ็ด อ่ะอันนี้ก็ไม่มีเศษเหมือนกันคราวนี้แหละมันเป็นเลขคี่แหละมันจะต้องมีเศษแน่ๆถ้าเราหารกับสอง อ่ะเราหารดู เราหารกับสองเราเหลือ สองเนี่ยมันคูณกับสิบห้าใช่ไหมมันจะได้สามสิบแต่มันจะเหลือเศษหนึ่งเราก็ดึงเศษออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้า แล้วก็จะเป็นเศษหนึ่ง อ่ะแล้วเราก็หารต่อมันเป็นเศษมันเป็นเลขคี่อีกแล้วก็หารได้เจ็ด ตรงนี้ก็เศษหนึ่งเหมือนกัน เข้าใจไหม อ่า หารต่ออีก หารไปเรื่อยๆจนมันเหลือเลขหนึ่งหรือเลขศูนย์ อันนี้ก็จะเหลือเอ่อสาม สามคูณสองได้หกเหลือเศษหนึ่งเจ็ดอ่ะ เหลือเศษหนึ่งลงมาเป็นหนึ่งตรงนี้อ่ะเราก็หารสองอีก สอง สอง หนึ่งได้สอง เหลือเศษหนึ่ง แล้วก็เป็นหนึ่งแล้วเราก็ใส่เศษตรงนี้หนึ่ง นี่คือตัวเลขที่เราได้ออกมาในการหารเห็นไหมเหลือเหลือตัวตัวสุดท้ายแล้วคือเลขหนึ่งเราไม่ต้องหารต่อแล้ว วิธีการนำเลขตรงนี้มาใช้คือให้เราอ่านตั้งแต่ตัวเลขล่างสุด แล้วก็ขึ้นไปถึงด้านบนสุดนี้เลย ค่าตัวเลขที่มันจะออกมาเป็นเลขฐานสองก็คือ อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบหก สี่ร้อยเก้าสิบหก ในเลขฐานสิบ เวลาเลขฐานนะเขาจะเขียนเป็นตัวห้อยตัวเล็กๆอยู่ข้างหลังนะ ข้างล่างข้างล่างด้วย อ่ะ มันก็คือเวลาแปลงออกมาแล้วมันก็จะได้นับเลย หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 อ่ะ เราก็เขียน หนึ่ง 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 แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 เป็นเลขฐานสองนั่นเอง มันไม่ยากอย่างที่คิดนะ <laughs> คือ มันก็จะอย่างเงี้ยแหละ มัน มันดูเหมือน เหมือนว่าจะยาก แต่มันไม่ได้ยาก อ่ะ คราวนี้เราแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสองแล้ว เรามาดูวิธีแปลงเลขฐานสองกลับมาเป็นฐานสิบอีกดีกว่า อ่ะ เราเอา เอาเลขเมื่อกี้นั่นแหละ อ่ะ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 ในระบบเลขฐานสอง คราวนี้การที่จะแปลงกลับมาเป็น เลขฐานสิบเนี่ย เราเอาง่ายๆเลยคือ ใช้วิธีการนับหลักเอาเลยก็ได้ อ่ะ เราลองนับดูนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันมีทั้งหมดเก้าหลักถูกไหม เรายกกำลัง เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ แบบเหมือนยกกำลังตามหลักอะ แต่ว่า เลขของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วยศูนย์ มันจะไม่ใช่หนึ่ง ฉะนั้นเราจะมีเลขยกกำลังทั้งหมด แปดตัวด้วยกัน คือวิธีหาง่ายๆ คือเอาตัวเลขอะ คือนับอะ เรานับได้เก้าหลักถูกไหม ลบออกไปหนึ่ง เพราะว่ามันจะเริ่มที่ศูนย์ เราก็จะนับเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นแปด วิธีการคำนวณกลับง่ายๆ ก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ในหลักนั้นแหละ คูณด้วยฐานของตัวมันเอง นี่คือฐานสอง แล้วก็ยกกำลังหลัก ก็คือเมื่อกี้เรานับได้แปด ถูกไหม อ่ะ ใส่วงเล็บด้วย แล้วเราก็จะบวก กับตัวเลขในหลักถัดไป ก็คือ เลขหนึ่ง คูณเลข ฐานของมัน ยกกำลัง อ่ะ ตัวนี้เป็นหลักที่เจ็ด เห็นไหม แล้วเราก็จะบวก มันก็จะบวกต่อไปเรื่อยๆ อยู่อย่างเงี้ยแหละ จนกว่าจะถึงหลักสุดท้าย สองยกกำลังหก บวก เอ่อ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง นะ คูณสองกำลัง ห้า คือเอาง่ายๆคือถ้าเรารู้เลขเอ่อนับมาถึงตรงนี้แล้วมัน เป็นเลขอะไรเราก็นะลบหนึ่งไปเรื่อยๆมันก็จะบวกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงหลักสุดท้าย หนึ่งตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะ อ่ะ คูณสองกำลังสี่ แล้วก็วิธีถ้าทำแบบมันมีให้มานั่งแปลงในห้องสอบเนี่ย จะบอกว่าวิธีง่ายๆเลยคือเราตัด ถ้าเลขข้างหลังเนี้ย มันเป็นศูนย์หมดเลยเนี่ยแอปแนะนำว่าไม่ต้องมานั่งคูณไม่ต้องมานั่งบวกมันเพราะยังไงมันก็ศูนย์คูณศูนย์เอ่อสองคูณศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่ไปคูณกับศูนย์เนี่ย ยังไงมันก็มีค่าออกมาเป็น หนึ่ง ใช่ไหมเอ๊ะเป็นศูนย์สิไม่ใช่หนึ่ง อ่ะ ฉะนั้นก็คือตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปคิดมันก็ได้ เราใช้แค่การนับหลักแต่ไม่ใช่ต้องนับหลักให้เสร็จก่อนนะเราถึงตัดมันทิ้งไม่ใช่ว่าไปตัดมันทิ้งแล้วมารับนับหลักนี่คือผิดเลยนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกัน สองกำลังแปดได้สองร้อยห้าสิบหก นะ คูณหนึ่งมันก็เป็นสองร้อยห้าสิบหก อ่ะสองกำลังเจ็ดได้ร้อยยี่สิบแปด เราก็จะบวกกันไปเรื่อยๆสองกำลังหกก็หกสิบสี่ บวก กำลังห้าเป็นสามสิบสองกำลังสี่ก็เป็นสิบหก นะ เนี่ยเราก็บวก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 กันออกมามันก็จะได้ตัวเลขออกมาในระบบเลขฐานสิบ อ่ะเห็นไหมตรงกันปะ นี่ มันคือเลข